อายุวันโนสุขังพระลังสาธุ
กวนตีนขมับแม่ง
ไม่ใช่พระไม่ใช่พระไม่ใช่พระ
เรียกว่าพระ เราไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ยลูก ขับรถมาแบบเงิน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 งงงงมาเงิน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 งัก
ก็ ก็คือ บึดจากราชพฤกษ์มา
ครับ
รังสิต
รังสิต มาถึงรังสิตติดบางปะอินละพหลโยธินมีของกินไม่น้อย
นี่คุยกับใครเนี่ย
ไปไหน ไปไหน ถึงหรือยังนี่หลวกข้างอะไรนะสเปลใช่ไหม
ฟิวเจอร์พาร์คและสเปล
ฟิวเจอร์พาร์ค
สรุปมันคือฟิวเจอร์พาร์คหรือมันคือสเปลสรุปมันยังไงนั่นก็งง
มันติดกันลูกห้างนี้มันติดกันยาวเลยเป็นห้างใหญ่
มันเป็นห้างสเปลแล้วก็ห้างฟิวเจอร์พาร์ค
ครับ ใช่ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วครับ
แล้วปัญหาคือ
ครับ
งานแข่งมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
มาแข่งอะไรเนี่ยแข่งรถแข่งรูบิกหรือแข่งอะไรเนี่ย
แข่งรูบิกสู
แข่งรูบิกสูชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่องานชื่ออะไรครับ
FURURE PARK CUBING 2023
2023นะครับจัดขึ้น
คือมันเขียนว่าฟิวเจอร์พาร์คแต่มันจัดที่สเปล
ครับ สเปล มันจะอยู่ตรงกลางนะครับฟิวเจอร์พาร์คก็จะอยู่ติดกันนั่นแหละ
อยู่นู่นหลัง
อยู่ในโซนเดียวกัน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับอยู่หน้าห้าง มาถึงตั้งแต่
8 โมงห้างเปิด
8 โมงนะครับท่านผู้ชม
10 โมง
แล้วใครเอ่ยไปปลุกพ่อตั้งแต่ตี 5เนี่ย
ผมเอง
6 โมง
ผมเอง ธรรมดาเนี่ยจะตื่นสายนะ8 โมง 9 โมงแต่วันนี้แม่ตี 5เลยมาปลุกชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะ
น้องก็ตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วก็ตี 5:50น้องก็ค่อยมาอาบน้ำ
เดี๋ยว
แล้วก็ขึ้นไปปลุกพ่อ
พาท่านผู้ชมไป ดูบรรยากาศหน้าห้างกันนิดนึงนะครับ
รถ
รถก็รถไงนี่ก็รถ
ขอให้ได้เถียงเลยนะ
โอ้ยเนาะ
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้
ไปพี่ก้ามา
ลงไปก่อนนะ
อ่ะท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะครับ นี่ห้างสเปลนี่เห็นไหมสเปล มา
แล้วก็เก่งๆยังไงไม่รู้แฮะ
เก่งอะไร เอาอีกแล้ว
ไปลงกัน
ไปไหนไปไหนไปไหน
ฟ้ามันใหญ่มากนะ
ใหญ่มากใช่ไหม
ใหญ่เลย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
โอ้ มันยังไงมันแบบมันใหญ่มากอ่ะ
มันใหญ่มากนะ
มันพูดไม่ออกอ่ะมันใหญ่
มันจ้าซะเหลือเกิน
ครับผม
แล้วปัญหาคือเราก็หลงมาไงก็ไม่รู้
ครับมาถึงแล้วล่ะ
ใช่
เนาะ
และปัญหาคือเราไม่ได้มาเรารู้ว่าเรามาถึงแล้วแต่เราต้องไปหางานเขตมันบอกว่าชั้นจีสเปลลาสปอร์ตไลท์อีก
รายละเอียดเป็นยังไงลูกเริ่มลงทะเบียนกี่โมงครับบอกท่านผู้ชมเนาะ
11 โมง
11 โมงที่ชั้น G เนาะ นะฮะน่าจะเป็นชั้นใต้ดินอ่ะนะ
ก็ชั้นนี่แหละ
ครับ โอเค หลังจากที่น้องก้าวเนี่ยรอคอยมาหลายเดือนมากๆเนาะ
กว่าจะได้แข่ง
กว่าจะได้แข่งนะครับ มันเป็นยังไงนะช่วงที่ผ่านมา
คือต้องถามว่าก็สมัครได้ไหมไม่สมัครได้แหละแต่มันไม่มีอีเวนต์ให้น้องก็เล่น
เหรอ โอเค โอกาสมาถึงน้องก้าวแล้วนะครับ วันนี้เป้าหมาย ทำเวลาเท่าไหร่นะวันนี้
ขอเฉลี่ย20
ไม่ต่ำกว่า20
ขอเฉลี่ย20
ค่าเฉลี่ย20นะ
ประมาณถ้าดีกว่าถ้าดีกว่านั้นก็ขอ19
เอา19นะ
แต่อย่างน้อยต้องมี18วิอยู่ในหนึ่งใน5นั้น
โอ้แต่พอมาถึงตรงนี้เสียงมันอึกทึกคึกโครมมากเลยเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นถนนวิภาวดีนะครับ นี่นะครับ มันจะไปออกอีสานออกสระบุรีออกนครราชสีมานะครับ รถมันจะเยอะมาก
พ่อแล้วรถอะไรเต็มเลยเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยช่วยด้วย
ช่วยด้วย ไปก็ช่วยด้วย เดี๋ยว ไปหาของกินกันก่อนดีกว่าเนาะลองท้องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ เวทีแข่งกันแล้วกันเนาะ นะฮะหิวข้าวหิวข้าว
เหลืออีกต้อง2 ชั่วโมง
มาแต่เช้าอุ้ยรถถังน้องก้าว มีล้อเหมือนรถถังเลย
จิต เมืองนนท์
ไม่ใช่
What? Bro, what are you talking about, man?
ไม่ใช่อันนั้นนักมวยดูท่านผู้ชมรถอะไรอ่ะ
แล้วเข้ามา
มีสายพานด้วย
แล้วเข้ามาทำไมตั้งแต่เช้าเนี่ยคะ
ฮะ
เข้ามาทำอะไรตั้งแต่เช้า
ต้องถามว่าเรามาทำอะไรตั้งแต่เช้าพี่เข้ามาทำงานอยู่แล้ว
ไม่หมายถึงไอ้คนที่เนี่ยขับรถไปขับรถมาเนี่ย
อะ
ขับรถไปขับรถมา
เขาก็ไปเหมือนเราดิแหละ ท่านผู้ชมไป หาของกันนะลูกลานนะ
เขาบอกว่าอยู่ตรงนู้นสปอตไลท์
รอ อู้ห้างใหญ่มากเลยเนาะ
มือเย็นแล้วไป
เฮ้ย
What? Bro, what are you talking about, man?
เฮ้ย ไป
เขาบอกเดินตรงไปเลี้ยวซ้าย
อีกไกลไหมเนี่ยลูก อีกไกลไหมอีกไกลไหม
น่าจะไกลอยู่มั้งเพราะว่าห้างมัน
ไกลอยู่เนาะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่ไหมอ่ะไปกันต่อไปกันต่อ
ซื้อ1 ฟรี 2
1 ฟรี 2
นี่ไงดูดิ คุ้มอ่ะ
ครับ ตอนนี้เข้าไปโน่นละ
เดินตรงไปเลี้ยวซ้าย
ตรงไป
ประสบเจอกับคนที่ผู้ประสบภัยกับเรา
<laughs>
อยู่นี่ค่ะ เขาบอกตรงไหนนะน้องก้าวบอก เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายอะผม
ด้านซ้ายด้านนี้ครับไป ใจเย็นใจเย็นลูกใจ
Why are you running? Why are you running?
เย็นแม่ตื่นเต้นใหญ่เลย ตื่นเต้นตื่นเต้น ยังไงเอ่ยเจอหรือยัง
กว่าเราจะเจอ
กว่าเราจะเจอ
ปวดหัว ในที่สุดเราก็ถึงนะคะท่านผู้ชม
ถึงไหนอะครับ
ถึงบ้านนะ
<laughs> นี่นะครับบริเวณงานนะฮะสเปลนะครับผม
โคตรหาเจอยากมากเพราะห้างมันใหญ่
เออ
ใหญ่แล้วมันสปอร์ตแล้วมันอยู่ G7 ซึ่งมันมี G15 G16 มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
What? Bro, what are you talking about, man?
โอเค
และเราก็มาถึงจนได้
ไปเดินดูบรรยากาศกันเนาะไปนำเลย นี่นะครับบรรยากาศงาน ปวดหัวปวดหัวปวดหัว อันนี้คืออะไรอ่ะลูก
อันนี้ร้านค้าเหรอ
ร้านค้านะ พาไปท่านผู้ชมไปดูหน่อยเร็ว พาท่านผู้ชมไปดูหน่อยไล่ตั้งแต่ตรงนี้ไล่ตั้งแต่ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อเนาะ
นี่เป็นเสื้อของทาง Thailand Cube
เหรอ นี่นะฮะ มี 390 420 490 มีหลายสีเนาะลูกเนาะ
ใช่
สีขาว สีเทา สีดำนะครับ
อันนี้จะเป็นลายใหม่
อ๋อลายใหม่ด้วยเหรอ นี่เหรอ ว้าว
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าเกี่ยวกับพวกรูบิกที่ใครที่ไม่ได้ซื้อมาเราก็มาซื้อตรงนี้ได้
ไหน มีรุ่นอะไรบ้างอ่ะ มีรุ่นอะไรบ้าง มีรุ่นอะไรบ้าง
แกนแล้วก็โมยูพาราโด แล้วก็มี
อ่า
บ่พูดมื้อนี้ก็พูดมื้อหน้าคือเก่า
บ่จากมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า
ก๊อปแบบเกรดเอ5555
มีแกนแล้วก็ทอร์นาโดแล้วก็มีโมยูด้วย
เนาะไหนแกนอันไหน ที่น้องก้าวใช้อันไหนรุ่นไหน
เออที่เขาใช้เหรอ
รุ่นไหน
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ไม่มีขายในนี้เหรอ
ใช่ของน้องก้าวเป็น standard
อ๋อ standard โอ้ราคาเท่าไหร่ บอกท่านผู้ชมหน่อย
ของน้องก้าวซื้อมา
ชี้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ของน้องก้าวเราซื้อมาประมาณ600กว่า
600 กว่า
ส่วนอันนี้มันจะเป็นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
อ่ะบอกท่านผู้ชมหน่อยรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เป็น Pioneer 890 แล้วก็
ไหนครับไหนครับไหน
อันนี้
อันนี้มันดียังไงเอ่ย
อันนี้คือมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ Pioneer ก็คือมันเป็นเหมือนมีแม่เหล็กด้านในรูบิกด้วย
ว้าว แล้วรุ่นไหนดีที่สุด รุ่นไหนดีที่สุด
รุ่นไหนดีสุดเหรอ
หรือว่า
นี่
รุ่นนี้
14 Maglev 2009
2009โอ้โหรูบิกอะไรแพงขนาดนั้น
ใช่เพราะมัน
มันดียังไง
รุ่นใหม่หมดเลยก็คือมันจะมีปรับได้ 2,500 แบบ
What? Bro, what are you talking about, man?
เด้อโอ้โห
นั่นคือนั่งปรับเป็นมันเลย
เด้อโอ้โหอ้าวมาครับไหนมาครับเมื่อกี้
เรียนมา
โอ้โห ลงทะเบียนมาแล้วเหรอ เขาเปิดให้ลงทะเบียนกี่โมงครับวันนี้
10 โมงแต่ตอนนี้เพิ่ง10 โมงครึ่งเขาก็เปิดแล้ว
เอาเหรอ เปิดก่อนเนาะ อ่ะ โชว์หน่อยครับท่านผู้ชมโชว์หน่อย ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห พุทธิพาสนามวงศรีอ่ะ ห้อยหน่อย ห้อยหน่อย ห้อยคอหน่อย ห้อยคอหน่อย ห้อยคอหน่อย
นี่รู้สึกน้องก็ชอบอันเนี้ย
ชอบไหม
ไอ้เนี่ย
ยังไงล่ะ ยังไง อธิบายมาสิ
ที่อะ
มันเท่เหรอ
แล้วตรงข้างหลังเขาก็จะมีปุ๊บแล้วเวลาให้ด้วย
นี่นะครับยอดของน้องก้าวอยู่กลุ่มไหนเนี่ย
กรุ๊ปสาม
กลุ่ม3
กรุ๊ปสาม ใช่น้องค่ะจะได้แข่งประมาณบ่าย 2หรือบ่าย 3
โอ้โห เรามาตั้งแต่6 โมง
ออกจากบ้านมา7 โมงกลับบ้านไม่ฮอดเช้าเลยวันนี้
เอ๊ะเมื่อคืนนะคะอยู่กรุ๊ป 3
กลุ่ม3นะ มาดูน้องก้าวเป็นกรรมการนะครับ โอ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร
Runner
Runner
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
เหรอ โอเค
3 by 3 competitor group 1 3 by 3 competitor group 1 please submit your cube over here.
นี่นะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
วางชื่อตัวเองนะอย่าวางชื่อคนอื่นนะครับ
What? Bro, what are you talking about, man?
เอาแล้ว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 
แป๊บนึงนะ ขาสั่น
มือสั่นมือสั่นมือสั่น
3คูณ3 1
ฝากชื่อตัวเองบอกเพื่อนด้วย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยืนรอกันยืนรอกัน ตื่นเต้นไหมนะกรรมการ กรรมการตื่นเต้นไหม อันนี้ runner ทำงานหนัก runner ทำงานหนัก runner ทำงานหนัก
You didn't hear me?
เฮ้ยอันนี้169ครับ อันนี้เนี่ย ไป ID 142ครับ มาแล้ว
การเลขอะไรอ่ะเลขอะไร
ไปหมายเลข18
เมื่อกี้เห็นมีแฟนคลับด้วยเหรอ
ใช่
แฟนคลับอะไรอ่ะ
แฟนคลับช่องเล่นไปเรื่อย
โอ้เราจำกันได้ด้วยเหรอเขาจำเราได้ด้วยเหรอ
ใช่ ใช่
โอ้ไปไหนละตอนเนี้ย
ยังนั่งอยู่
เหรอ
ตอนนี้ไปกินน้ำ
กินน้ำ
น้ำมา
ไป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 รีบมา อันนี้เป็นกลุ่ม2แล้วนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศก็จะดูชุลมุนนิดนึงนะฮะ <laughs> นี่เอาลูกมาส่งนะครับเอาลูกมาส่งมาวางให้ตรงกับรายชื่อ แล้วก็ต้องไปนั่งคอยตรงด้านโน้นนะครับ
จัดเลยท่านผู้ชมผ่านมา2 วันมันเข้าเข็มวันที่4ณปัจจุบันนี้วันที่6
ยังไงอ่ะ
เพิ่งตัดเสร็จส่วนหนึ่ง
แล้วก็ลืมปิดคลิป
หรือปิดคลิป
ไม่น่าเชื่อ
โอ้ยตายแล้วบักซีโดยเบื้องเนี่ยพอก็ปลูกดาบานเป็นจานกระดงเลยนะ <laughs> อ้าวปิดกันแล้วกันเนาะท่านผู้ชมฝาก
ใช่สรุปก็คือ
อ่ะ
ฝากกด
จะฝากหรือจะสรุป
สรุปดีกว่า
สรุปก่อนสรุปก่อนสรุปก่อน
อ่ะสรุปก็คือในงานนี้น่าได้ประมาณ100 กว่า
100 กว่าๆนะ
ใช่ได้เพื่อนมา3
อันดับใช่ไหม
คน
ได้เพื่อน3 คนมีใครบ้าง
ได้ FC มา1 คน
FC มา1 คนนี่นะครับยังไงฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะผม
คลิปนี้บอกเลยว่าฮามากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามน้องก้าวนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องก้าวเป็นกำลังใจให้กับพ่อทวนด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใน
ใช่
EP ต่อไป
ต่อไป
กับ
เล่นไปเรื่
ไปเรื่อยเย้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 นะครับจุ๊บหน่อยจุ๊บก่อน
อย เย่
มันจ้าซะเหลือเกิน